ค่อยๆค่อยๆถอยถอยถอยออกไปหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2565 วันนี้นายกสุรศักดิ์เหลาคำนายกแอดนายกชัยนาทขันติวงศ์
ชัยนาทคติวงศ์
พาผมมาเยี่ยมพี่น้องในเขตพื้นที่ตาโกนบ่อนี้เขาเคยมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ปี 63 มากับท่านพลตรีธนศักดิ์มิตรพานนท์
ครับ
ครับ
เรายืนอยู่นู่นตรงหญ้า
ตอนนั้นเมืองจะแรงมาก
น้ำสีฟ้าครามสวยมาก
ไปบริการพี่น้องในตำบลตะโกน
โอเคครับ มานั่งลงสวัสดีครับ
ไปคุยกับท่านนายกสุรศักดิ์เลยนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านรายการตัวที่หนึ่งครับ
ค่ะ ดิฉันคือนางถนอมบุญเลิศค่ะอยู่บ้านแปะหมู่เก่าตำบลตะโกนค่ะ
มองอยู่หอได้ เนาะ
ครับถนอมบุญเลิศขุดมาปีพศบ่อนี้
1562เลยนะคะ
62 63เข้ามา
ครับ
ผ่านไป1 ปีปีเอามาปี 63 ปีนั้นแล้งจัดจัดนายกแอดนายกชัยนาทพยายามที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งกับบ่อนี่แหละ
ครับ
บ้านเจ้าจังรอดตาย
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
เคยคิดจะหวงน้ำไหมเคยคิดจะแพงบ่
พอค่ะ
มีที่ไหนมั่งมาใช้บริการบ่อนี้
ก็ไปบ้านหองไปส่งบ้านหองวาลีนี่เนาะ
ไปส่งบ้านห้อง
แล้วก็ส่งบ้านน้องว่า แล้วก็บวกบ้านในนนบ้านนนดูของน้องใหญ่ด้วย
ค่ะ
เป็นร้อยรถอะ
มันมีอาการน้ำพร่องลงไปไหม
คล่องอยู่แต่ว่ามันนั้นก็ขึ้นมาอีก
มันขึ้นอีก
ขึ้นมาอีก
คือมันมีการบกอยู่แต่มันน้ำมันออกมาอีกสินะมันคือ
เนี่ยแต่ว่า ออกมาอีก
ตอนเช้าก็เต็ม
บ่ได้แห้ง
ก็แสดงว่าปี 63 ทั้งปีจนหอดฝนมา
ครับหอดพ้นมากเลยล่ะ
น้ำไม่เคยหายไปจากก้นบ่อว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
หัวหน้าบุญประสงค์รับนโยบายมาจากผู้ว่าวัฒนาอยากจะถามเลยครับว่าทำไมศรีเกษมันแล้งถามว่าทำไมบ้านเจ้าคือบ่แล้งเอ้าเชิญถามครับ
เฮ็ดจังไดหนองคือจังบ่มีน้ำแห้ง
คือจะบ่แห้ง ก็บ่ฮู้ว่าน้ำตรงนี้เป็นหยังบ่แห้งแต่อันเว้าที่น้ำแห้งนะคะน้องที่ใส่ประปาหมู่บ้านแห้งอยู่แล้วค่ะ นี่ถัดไป
ห่าง ห่าง100 เมตร
นี่แค่คำสะนี่ไปก็หอดแล้วค่ะ
ความซะ
แต่ว่าแห้งค่ะบ่พอใส่ประปาในหมู่บ้านเนาะท่านนายกท่านนายกเลยได้มานำนี่
ครับครับ
ไปให้หมู่บ้านนี่ได้ใส่อยู่แต่ว่าน้ำเสร็จประปานั้นแห้งแต่น้ำสะนี่บ่แห้งหรือมันถึกตาน้ำหรือว่าจังไดก็
ครับครับ
ช่วงภัยแล้ง2-3
บ่ฮู้ว่า
ปีแล้วจะ63 64มานี่สถานีของผู้ใหญ่นี่ซอยพี่น้อง
ค่ะ
ตะโกนตลอด
ค่ะซอยค่ะ
ครับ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 
โอ้สุดยอดสุดยอด
เจาะลึกไปไหน
ก็นี่เป็น
เอาสรุปอย่างนี้นะท่านหัวหน้าบุญประสงค์โจทย์มันมีอยู่ว่าที่จะแก้ภัยแล้งนี่นายกแอดมานี้60บอกหรือ61
ประมาณ
ก็ประมาณนั้น
60หรือ61เราผูกพันกันตลอดพันผมรับตาเห็นเบิร์ดเมืองจันทร์บ่อใหญ่ๆที่นายกแอดพยายามที่จะของบจากทางจังหวัดมาไงกว่านี่5 ไร่ก็มี2 ไร่3 ไร่ก็มี
ครับ
อันพ่อเอาจออันมันพอสองงานอยู่บ่ ทำไมมันไม่แห้ง
มันงานหนึ่งอยู่ด้วย
มันเป็นโจทย์ให้ท่านไงวันนี้ทีนี้นายกสุรศักดิ์เอาแผนที่มาดู
ครับ
ถ้าผมไปเบิ่งไสแน่นี่คอยไปซี่แล้วซี่อีกมือนี่เสียไปอีกอยู่บ่
ไป
เล่าไป
เนี่ยแต่ก่อนอาจารย์มายืนซี่อยู่นี่
นี่
ตอนนี้เขาอยู่ไสนี่
ตรงนี้
ตอนนี้สายอยู่นี่ครับ
ตอนนี้เขาอยู่แถวนี้
แต่ก่อนเข้าไปซี่อยู่หมองสะพานถนนนี่อาจารย์ยืนไปซี่นี่
ตรงท้าย
ตรงฝายนี่เลยมือนั่นไปกลางคืน
กลางคืนอยู่นี้
อยู่นี่ครับ
นี่ กลางคืนไปกับนาย อำเภอไปอยู่นี่
ครับแต่ว่านี่ผมที่ไปถ่ายคลิปมาอยู่นี้ครับอันนี้ห้วย
เพราะ
แต่ทันสมัยไม่ตั้งแต่ทัน
ตอนนี้เราอยู่นี่ใช่ไหม
ครับครับตอนนี้เรา
หลัก
ใช่ใช่
อยู่นี่
นี่แหละครับคลองนี้ก็คือคลองแฝกเนี่ยมันจะต้องเป็นมรกตตลอดแนวเนี่ยคือโจทย์
ลองเขียวเก่าเนาะ
ตลอดนี่คลองเขียวเก่าต้องเป็นมรกต
เพราะฉะนั้น
บ้านเขียวบ้านน้ำผา
เราก็จะเริ่มจากจุดนี้แหละครับหัวหน้าไม่ได้ขุดใหญ่ขุดโตหรอกครับอยู่ในนั้นผมว่ามันมากกว่า10 ไร่ได้ไหมที่5 ไร่
ไหน ไหน
ไอ้ตรงที่
คือตรง
คลองแฝก
นี้เขาไม่ค่อยขุดแล้วบ่
แก้มลิงเนี่ย
คลองแฝกใหญ่
เออ มันเยอะก็อันนั้นเป็นร้อย
เยอะมาก
เป็นร้อยไร่พวกนี้
แต่ลองแต่เป็นร้อยไร่แต่ลองไปออกแบบสัก2
เป็น ร้อยไร่ไปแล้วใช่
งานเอาเท่านี้แหละเป็นสะดือเท่านั้นเองคันคุดใหญ่กว่านั้นผมญาติรถไม่โคตีลังกาเพราะอะไร
มันออกไม่ทัน
น้ำมันมาแรง มันอยู่ใกล้
มันออก
มีอยู่บ่หัวหน้า
เอาจริง
ออกมาท่านดีๆเลยมันเป็น
บอก
อะไรดี
ไส้
ๆพอมันเปิดมาปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นค่อยมาไล่พวกนี้น้ำจะขึ้นมาตามมือแมคโคร
เอาตามนี้เอาตาม
ไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอปีหน้าทำเดือนเมษา
นี้เลย ได้เดือนเมษา
จะเห็นเดือนเมษาในการแก้ภัยแล้งนี่คือการใช้หลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช้ไสยศาสตร์ครับ
ก็นี่แหละที่ท่านปภจังหวัดท่านก็มาดูแล้วก็อาจารย์ท่านมาชี้ให้ว่าอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยนะที่เรียนท่านผู้ใหญ่นะเนาะเพื่อเราจะได้แก้ปัญหาร่วมกันเพราะว่าท่าน
ค่ะ
ถ้าเจาะนี่
ผู้ใหญ่ดูแลอยู่ตรงนี้
น้ำนี่เห็นเพราะมันอยู่ใต้นี่
คือหัวหน้าต้องอยู่อย่างนี้สิให้ท่านเข้าไปนี่ทิศเหนือ
ครับ
น้ำมานี่แล้วแต่ว่าลอดพื้นนวลนี่เข้าใจปะน้ำลอดพื้นคลองแฝกแต่ว่ามันมาตรงนี้แล้วนี่แล้วปล่อยให้มันแห้งทำไมมันน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นน้ำสีครามตลอดแนวนี่มันได้ไหมสัก10
ของเขียวเก่าเนี่ย
กิโลนี่เหล่านี้เป็นต้นดังนั้น
ห้อยเรือเลนไหมเนาะ
นี่แหละครับคือเคสที่หัวหน้าจะทำหลังจากนั้นใหญ่ๆเอาอีสานเขียวมาดู
ครับ
มาพี่บัตรมาพี่ได้บัตร
อีสานเขียวนั่นแหละครับ
ทางเปิดทางเข้า
คลองแฝกอยู่ประมาณนี่อยู่ประมาณนี้
ครับครับ
มันนี่แหละครับน้ำก็จะยิงไปนี่ที่เขียนเอาไว้นี่ยิงไปเข้ามา
จะมาพี่ไปเลย
อีสานเขียวมันก็จะโฟล์ขึ้นหมดครับ
เป็นคลองสีมรกตเลยขอว่าเมืองจันทร์กับ
มันจะเขาอุทุมพรไปพูดเลยไปลองพูด
เมืองจันทร์ก็จะไม่แรง
โอเคครับคอยติดตามครับหน่วยก่อการจากป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวั
ภัยจังหวัด ศรีสะเกษ
ดศรีสะเกษว่าแก้ภัยแล้งด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินเป็นวิธีสุดท้ายเพราะเบิร์ดภาคจะไปแล้ว
ครับผมครับผมครับ
ไม่มีวิธีแก้แล้วบนโลกใบนี้
แมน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 
นะครับผมดีใจครับอยู่กับขุนพลที่ทำเรื่องน้ำมาเมื่อพันปีสมัยพระเจ้าชัยวรมันพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่เมืองเก่าพื้นที่เมืองโบราณเป็นเรื่องง่ายๆครับคอยติดตามและให้กำลังใจทีมงานขอให้ทีมงานปภ.จังหวัดศรีสะเกษโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ